ทฤษฎีแน่นแล้วก็ปฏิบัติได้จริง พี่ที่สอนเนี่ยเขาแบบจี้ได้ตัวตัวค่อนข้างเยอะก็ใกล้ชิดมากๆ แล้วก็พี่เขาก็น่ารักคุยกันเป็นกันเองมากค่ะ ก็เลยแบบผ่อนคลาย relax ดีค่ะ ที่นี่แบบเดินทางมาเรียนง่ายแบบสะดวก มันอยู่ใกล้ BTS ด้วย สวัสดีค่ะ ชื่อเบมนะคะ พักอยู่แถว พุทธมณฑลสาย1ตอนนี้เป็นนิสิตวิศวะปี3ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้มาเรียนคอร์สต่อขนตา1วันค่ะ ก็ช่วงเช้าจะเป็นพวกทฤษฎีก็จะเป็นดูคลิป แล้วก็เขาจะมีใบ ความรู้ให้แล้วก็จดเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงบ่ายจะเริ่ม ลงมือทำจริง เขาก็จะสอนการใช้อุปกรณ์ตั้งแต่ทฤษฎีแล้วก็จนปฏิบัติเลยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สอนว่าแบบเทคนิคต่างๆว่าต่อยังไงให้มันแบบว่า สวยไม่เป็นก้อนอะไรเงี้ยค่ะ พี่ที่สอนเนี่ยเขาแบบจี้ได้ตัวตัวค่อนข้างเยอะก็ใกล้ชิดมากๆ แล้วก็พี่เขาก็น่ารักคุยกันเป็นกันเองมากค่ะ ก็เลยแบบผ่อนคลาย รีแลกซ์ดีค่ะ ที่เรียนคอร์สนี้เพราะว่าที่บ้านเปิดธุรกิจอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยจะมาเรียนเป็นความรู้เอาไว้เผื่อแบบช่วยที่บ้านได้ ค่ะ ก็ที่เลือกที่นี่เพราะว่าหนูก็ไป search ตามเว็บไซต์แล้วก็ไล่อ่านรีวิวอะไรพวกนี้ แล้วก็ราคาก็มีผลต่อการเลือกด้วยค่ะ แล้วก็สถาบันเขาก็มีคนรับรองมีรีวิวโอเค หนูก็เลยลองมาเรียนดู ก็อย่างแรกหนูรู้สึกว่าที่นี่แบบเดินทางมาเรียนง่ายแบบสะดวก มันอยู่ใกล้ BTS ด้วย แล้วก็ การเรียนการสอนเนี่ย เขายังไงดีคือทฤษฎีแน่นแล้วก็ปฏิบัติได้จริง คือเขาก็มีหลายคอร์สแต่ว่าอันเนี้ยหนูเรียนวันเดียวเนี่ยก็รู้สึกว่า ทำเป็นแล้วเหลือฝึกฝนอีกนิดหน่อยก็เอาไปใช้ได้จริงเลย แบบว่าทำมาหากินได้ตลอด เนี้ยค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้คนที่ ยังไม่เคยเรียนก็ลองมาเรียนดูราคาเขาก็มีโปรโมชั่นตลอด หนูว่าราคาก็โอเคเลย เรียนครบจบที่ TBC